สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำรถวิ่งนะครับด้วยโปรแกรม After Effects กันนะครับ จะทำยังไงไปดูกันเลยครับ โอเคครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม After Effects ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปที่เมนูไฟล์นะครับ กดเข้าไป Import แล้วก็ไฟล์นะครับ แล้วก็มาเลือกไฟล์ที่เราแยกเป็นตัว layer ไว้นะครับ ผมทำเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ไว้นะครับ ผมก็จะแยกเป็นไฟล์ตัวรถนะครับ แล้วก็ล้อ แล้วก็จะมีตัวควันของท่อไอเสียสัก สามสี่ ไฟล์นะครับ แล้วก็ Import เข้ามาเลยครับ กด Import ไฟล์ทั้งหมดเข้ามาเลย นี่เราก็จะได้ไฟล์เข้ามาอย่างนี้นะครับ ไปแล้วก็จะมาสร้างพื้นที่ทำงานนะครับ New Composition นะครับ เช่นเคย แล้วก็ตั้งขนาดนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น เอช ดี แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์มันนะครับ โอเค ผมใช้ หกสิบ เฟรม ถ้าจะใช้สัก สิบห้า วิละกันครับ นี่ครับ เป็นเวลา ปรับเวลา อันนี้ก็เป็น frame rate แล้วก็มาตั้งอันนี้เป็น Sequence Pixel นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็กดโอเคเลยครับ นี่เราก็จะได้หน้าต่างเข้ามาอย่างนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้เรากดเป็นแบบจะทำให้ดูเป็นแบบโปร่งแสงหรือว่าปิดไอ้พื้นหลังมันไว้ได้นะครับ ไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวผมปิดไว้ดีกว่า จะได้ดูงานง่ายๆหน่อย อันดับแรกก็เอาไอ้ตัวรถลงมาเลยครับ นี่ตัวรถที่ผมวาดไว้ แล้วก็เอาล้อรถมาวางเลยครับ นี่ก็จะได้ล้อรถแล้ว เดี๋ยวเรามาทำล้อรถให้มันหมุนก่อนดีกว่า โดยการเข้าตรงนี้สามเหลี่ยมข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็ transform มาที่ rotation นี่นะครับ เรามาปรับเวลาจะให้มันหมุนสัก ห้า วิแล้วกันครับ เราก็เลื่อนตัวขีดนี้มาไว้ที่ตัว ห้า วิ แล้วก็ติ๊กตรงนาฬิกาหน้า rotation นี้นะครับ ติ๊กเสร็จแล้วมันจะมันจะขึ้นจุดเม็ดมะยมอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไอ้ตัวขีดนี้ครับมาไว้จุดเริ่มต้นนะครับ มาไว้เวลาแรกนะครับ แล้วก็ติ๊กไอ้ตัวเม็ดมะยมข้างหน้าตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มา ปรับตัวเลขให้มันหมุนกัน จะให้มันหมุนช้าหรือหมุนเร็วก็อยู่ที่เราปรับตัวเลขนะครับ นี่เห็นไหมครับ ล้อรถมันก็จะหมุน หมุนช้าไปหน่อย หมุนช้าไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปรับอีก ปรับสเกลนิดนึงครับ ล้อมันจะใหญ่ ไปหน่อย สัก เก้าสิบห้า แล้วกันครับ ขนาด โอเคครับ เมื่อเราได้ล้อแล้ว เราก็ลองเล่นดูครับ นี่ล้อรถมันก็จะหมุนอย่างนี้ เดี๋ยวได้ว่านะครับ ถ้าเรายิ่งปรับเวลา น้อยมันก็จะวิ่งช้านะครับ เดี๋ยวถ้าอยากให้มันวิ่งเร็วๆก็ปรับ เวลาให้มันเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ลองเล่นดู เวลาจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่นะครับ ไอ้ตัวนี้สำคัญนะครับ ไอ้ตัวมาร์กจุดเวลา ติ๊กตรงนี้ เป็นเหมือนการกำหนด การเคลื่อนที่อะไรหลายๆอย่างนะครับ โอเคครับ ก็ได้ล้อหน้าแล้วเรามาทำล้อหลังกันดีกว่า แล้วก็กดคลิกที่ตัวล้อนะครับ แล้วก็ Control D นะครับ มันก็จะเพิ่ม layer ขึ้นมาให้นะครับ เดี๋ยวเราเอาจะเอา ตัวล้อหลังนะครับ มาไว้ layer ล่างสุดเลยนะครับ นี่ แล้วก็มาปรับตรง Position นะครับ เลื่อนให้ไปอยู่ที่ล้อหลังเลย นี่เลยครับ โอเค แค่นี้เราก็ได้สองล้อละ เดี๋ยวเรามาดู ลองเล่นดู นี่ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แต่มันจะวิ่งดูธรรมดาไปหน่อย เดี๋ยวเรามาทำให้ตัวเครื่องรถมันเขย่า มันโยกหน่อยนะครับ โดยการมาคลิกที่สามเหลี่ยมด้านหน้า ไอ้ตัว layer ตัวรถนะครับ แล้วก็ transform ติ๊กไอ้นาฬิกาเหมือนเดิมครับ แต่ตอนนี้จะพิเศษหน่อย เราจะกด Internet ค้างไว้นะครับ ตรงคีย์บอร์ด Internet ค้างไว้ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง นี่ก็จะได้ช่องมาอย่างนี้ เราก็จะมาพิมพ์คำสั่ง vehicle หรือเปล่า แล้วก็วงเล็บนะครับ วงเล็บเปิด วงเล็บปิด แล้วก็ป้อนค่าตัวเลขไปนะครับ สมมติจะเอาสักห้า แล้วก็เครื่องหมายจุลภาคนะครับ แล้วก็สาม โอเค เสร็จแล้วเราก็กดพื้นที่ว่างได้เลยครับ นี่สังเกตว่ารถมันจะเขย่านะครับ รถมันจะสั่นๆหน่อย ถ้าสมมติว่าเราอยากให้รถมันสั่นมากขึ้นกว่านี้ แล้วก็มาเพิ่มตัวเลขนะครับ ลองปรับดูครับ ไม่มีถูกมีผิดครับ เพื่อนๆลองปรับดูครับ ตามชอบเลย จะให้มันสั่นมากสั่นน้อยก็ลองปรับดูครับ ลองเล่นดูเดี๋ยวเรามาติ๊กเอ้ตัวนี้ด้วยครับ จะเป็น มันจะเป็นเหมือน motion blur นะครับ เวลาวัตถุมันเคลื่อนที่มันจะเบลอ มันจะแบบ มันจะวิ่ง มันจะเคลื่อนที่แบบ smooth ขึ้นนะครับ พอติ๊กนี่เสร็จแล้วอย่าลืมมาติ๊กตรงข้างหน้าตัว layer ที่เราอยากจะให้มันเป็น motion blur ด้วยนะครับ นี่มาติ๊กข้างหน้าไว้ ตรงช่องนี้ แล้วก็ลองเล่นดู เดี๋ยวผมลองเล่นแบบปรับแบบละเอียดให้ดู เป็น full ไปเลยครับ กดศูนย์นะครับ เพื่อให้มัน render โอเคครับ เมื่อเราได้ตัวรถแล้ว ได้ล้อรถแล้ว ต่อไปเราจะมาทำควันรถกันนะครับ ปึ๊บ ก็ลงดึง layer ลงมาเลยนะครับ เรามาจัดวางมันก่อนนะครับ เรื่องขยับนะครับ เราค่อยมาขยับทีหลัง เรามาจัดวางองค์ประกอบให้มันได้ composition ก่อนนะครับ มันจะได้แบบขยับง่ายๆ ครับ เมื่อเราจัดวางเสร็จแล้วเราก็จะทำ ผมจะทำให้ควันเหมือนค่อยๆพุ่งออกมานะครับ ค่อยๆพุ่งออกมาแบบบางจางๆ แล้วก็ค่อยหายไปจางๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปรับเป็น เขาเรียกว่าปรับ opacity มันนะครับ แล้วก็มาไอตัว layer ของควันตัวแรกนะครับ ตัวเล็กนี้นะครับ คลิกตรง layer นี้ เราจะคลิกตัววัตถุเลยก็ได้ หรือว่าจะมาคลิกตรงนี้เลยก็ได้ครับ แต่ทางที่ดีเราเปลี่ยนชื่อได้นะครับ จะได้ไม่งง แต่ของผม layer มันนิดเดียวมันจำได้อยู่ ในใช้ใน ถ้าเราใช้ในกรณีที่มันใช้ layer เยอะๆนะครับ เราก็ควรจะเปลี่ยนชื่อ ตั้งชื่อให้จำง่ายนะครับ แต่ผมใช้แค่ไม่กี่ layer ผมเลยไม่เปลี่ยนดีกว่า นี่ครับ แล้วก็มา mark ตรงติ๊กตรงนั้นนาฬิกาหน้าคำว่า opacity นี่นะครับ ก็จะขึ้นเม็ดมะยมมาให้เหมือนเดิมนะครับ นี่ แล้วก็จะปรับเป็นศูนย์นะครับ สังเกตว่าควันมันจะค่อยๆพุ่งขึ้นมา จะค่อยๆพุ่งขึ้นมานะครับ มาร์กไว้สักหนึ่งวิแล้วกันครับ แล้วก็เลื่อนมาอีกวินาทีที่สอง แล้วก็มาร์กไว้เหมือนเดิมครับ โดยการติ๊กไอ้จุดเม็ดมะยมข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็มา mark ที่สาม แล้วก็ปรับ opacity ให้มันเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนมันจะขึ้นมาแล้วมันก็จะจางไปนะครับ จางหายไป ถ้าอยากให้มัน smooth ขึ้นนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้ แล้วก็ครอบไอ้ตัวเม็ดมะยมทั้งสี่จุดนะครับ แล้วก็กดคีย์ลัดเลยครับ เอฟ เก้า มันก็จะเป็นการทำให้แบบดูเหมือนวิ่งขึ้นมาแบบ smooth ขึ้นหน่อย แต่ตัวนี้เหมือนผมอยากให้มันค่อยๆแบบเล็กแล้วก็ใหญ่ขึ้น แล้วก็ค่อยๆหายไปแล้ว แต่ผมจะ mark จุดไอ้ตัวนี้ตัวควร แต่การเข้ามาไอ้ตัวนี้นะครับ คำสั่งตัวนี้ เราจะเปลี่ยนจุดแกนกลางมันนะครับ นี่เอาให้มันมาใกล้ๆท่อไอเสียหน่อย พอได้เราก็ mark ไว้นะครับ จะประมาณหนึ่ง หนึ่งวิครึ่งนะครับ แล้วก็มาติ๊กที่ตัวนาฬิกาหน้าตัวคำว่าสเกลเนี่ยครับ ติ๊กเสร็จแล้วก็เลื่อนขีดมาไว้ตรงเวลาเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ปรับสเกลเป็นศูนย์ นี่ครับ มันก็จะค่อยๆแบบ มันควันมันวิ่งออกมาจากท่อไอเสียนะครับ นี่แล้วมันก็จะค่อยๆหายไปนะครับ ดูมันจะเวลามันจะช้าหน่อย เดี๋ยวเราขยับจุด เรา ไอ้จุดพวกนี้เราสามารถขยับได้นะครับ อยากให้มันเร็วหน่อย เดี๋ยวผมวิ่งขึ้นมาสักอีกสักครึ่งวิแล้วกัน ดูมันเวลามันช้าไป ปรับขึ้นมาให้มันได้ประมาณสักครึ่งวิ ปึ๊บ มันวิ่งแบบนิ่งๆเกินไป เดี๋ยวเรามาก๊อปคำสั่งไอ้ตัว wiggle อันนี้ของไอ้ตัวทำให้มันสั่น มาใส่ตัวนี้อีกทีนะ ติ๊ก ติ๊กตัวนาฬิกานะครับ กดกันเน็ตค้างไว้แล้วก็ติ๊กนะครับ มันจะขึ้นเป็นตัวเลขสีแดงแบบนี้ แล้วก็ copy S ตัวนี้มานะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V วางได้เลย ปึ๊บ ก็จะหายไป แต่เราอยากให้มันเล่นเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาก๊อปวางอีกทีนะครับ มันยังดูช้าไปหน่อยนะผมเลื่อนเวลาออกมาอีกดีกว่า เลื่อนเวลาเข้ามาอีก นี่ประมาณนี้น่าจะโอเคแล้ว นะครับ ตัดให้มันสั้นลง ฟื้อพออันแรกหายเรามาทำขวานที่สองกันครับ ต้องลบจุดนี้ออกไปเดี๋ยวจะได้ดูสมจริงขึ้น ให้มันเหลือสามจุดนะครับ นี่ได้แล้ว โอเคครับ เรามาทำควันที่สองกันเหมือนเดิม ก็ทำคล้ายๆไอ้ควันตัวแรกเลยนะครับ โอเคครับผม ควันรถก็เสร็จแล้วนะครับ ทั้ง ทั้งสามตัว มาลองเล่นดู อยากให้มันนี่เราก็มา copy มันนะครับ กดที่ layer ทั้งสามตัวนะครับ แล้วก็ Ctrl D นะครับ แล้วก็ลากให้มันไปอยู่ layer บนสุด แล้วก็วางต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ คนรถมันจะได้เหมือน วิ่งตลอด Copy จนเต็มเวลาเลยนะครับ แล้วเราจะมากรุ๊ปมันไว้อีกทีโอเคครับ ดู layer มันจะดูรกๆไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมากรุ๊ปมัน โดยการคลิกที่ตัว layer แรกนะครับ แล้วก็กด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็มาคลิกไอ้ตัวสุดท้าย แล้วก็ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็ Pre-compose นะครับ นี่ แล้วก็จะได้เป็นกรุ๊ปมัน กดโอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นกรุ๊ปมัน layer มันก็จะดูไม่รกนะครับ แล้วก็ลองเล่นดูครับ ควันมันก็ขึ้นนะ ควันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รถวิ่ง ก็วิ่งประมาณนี้นะครับเราอาจจะทำฉากหลัง background นะครับ ให้มันเคลื่อนที่ไป แต่ไอตัวรถมันอาจจะอยู่เหมือนเดิม แต่ไอ้ background เราอาจจะทำแบบให้มันวิ่งจากซ้ายไปขวาอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ มันจะได้แบบได้ feel เหมือนว่ารถกำลังวิ่งนะครับ หรืออาจจะทำเป็นอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู เดี๋ยวผมจะ group group มันไว้อีกทีหนึ่ง ก็ Pre-compose เหมือนเดิมครับ ปึ๊บ แล้วก็โอเค อาจจะมาย่อขนาดมัน อาจจะทำวิ่งอีกแบบหนึ่ง เอาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สัก ห้าสิบ ก็ได้ นะฮะ นี่แล้วก็มาขยับคอมโพสมันอย่างนี้นะครับ มาไว้ตรง มุมขวาสุดนะครับ แล้วก็ติ๊กตรง ขยับไอ้ตัว ขีดมาไว้เวลาเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ติ๊กไอ้ position นี้นะครับ นาฬิกาตรงหน้า position เวลามาไว้สักห้าวิ แล้วก็กดเคลื่อนที่มันไปครับ นี่เราจะเคลื่อนที่มันอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่แล้วแต่เพื่อนๆจะไปประยุกต์ใช้เลยนะครับ แน่นอนครับ motion blur เหมือนเดิม ผมจะให้มันวิ่งหลุดเฟรมไปเลยนะครับ ตัวแรกก็เหมือนกัน แล้วเรามาลองเล่นดูนะครับ โอเคครับ รถมันก็จะวิ่ง วิ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะทำเป็นรถจอดอยู่นิ่งๆ แล้วก็ ทำ background ด้านหลังให้มันวิ่งก็ได้นะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ การทำรถวิ่งใน After Effects นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมลองทำคลิปอะไร หรือว่า อยากทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้าผมทำได้เดี๋ยวผมมาลองทำให้ดูนะครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องPHUKAN Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ